นี่คือเครื่องสีข้าวรุ่นท็อปลัคกี้จากไทยท็อปค่ะ เครื่องเดียวครบ 3 ระบบ ทั้งสีข้าวขาว คัดพันธุ์ข้าว และโม่บดจะใช้งานในบ้าน หรือรับจ้างสีในชุมชนก็คุ้มสุดๆไปเลย เริ่มจากการเทข้าวเปลือกลงถัง เครื่องก็จะพาเข้าสู่ระบบทำความสะอาด คัดแยกเศษฟาง เศษหิน เศษกรวด และดอกหญ้าออกก่อนนะคะทุกคน ทำให้ได้ข้าวที่สะอาดตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ ใบมีดแข็งแรง สีข้าวได้เมล็ดเต็มๆสวยๆ สามารถปรับความขาวได้ถึง 20 ระดับค่ะ ข้าวสารที่ได้จะถูกแยกเป็น 3 แบบ ข้าวเต็มเมล็ด ข้าวหัก ปลายข้าว จะมีตะแกรงช่วยคัดข้าวในตัว พร้อมระบบดูดฝุ่นและดอกหญ้า ไม่มีฟุ้งไม่รกแน่นอนค่ะ แกลบจากการสีไม่เสียเปล่านะคะ เครื่องจะบดกลบทันที กลายเป็นรำหยาบพร้อมใช้งานได้ทันที จะเอาไปเลี้ยงสัตว์ทำปุ๋ย หรือขายต่อก็ยังได้ประโยชน์ได้เยอะเลยค่ะทุกคน ต่อมาก็คือระบบคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก ขั้นแรกจะคัดเอาเฉพาะสิ่งเจือปนออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟาง กรวด หิน หรือใบไม้ จากนั้นข้าวจะเข้าสู่ห้องคัดพันธุ์ที่แยกเมล็ดลีบ เมล็ดไม่สมบูรณ์ ดอกหญ้า ฝุ่นทราย ให้ออกไปหมดเลยค่ะ เหลือแต่เมล็ดที่สมบูรณ์พร้อมปลูก และยังมีระบบโม่บดสารพัดประโยชน์ โม่ได้ทั้งแบบเม็ดแบบแห้ง เช่น ข้าวโพด พริกแห้ง สมุนไพร และอื่นๆ สามารถเปลี่ยนตะแกรงได้ตามต้องการ จะหยาบหรือละเอียดก็เลือกได้เลย ตัวเครื่องติดล้อเคลื่อนย้ายง่าย ถ้าใช้งานประจำที่แนะนำให้ถอดล้อออกเพื่อความมั่นคงนะ ขนาดเครื่องกว้าง 115 เซน ยาว 150 เซน สูง 150 เซน หนักประมาณ 140 กิโลกรัม แข็งแรง ใช้งานยาวๆ คุ้มแน่นอน นี่แหละค่ะ เครื่องสีข้าวรุ่นท็อปลัคกี้ สี คัด โม่ จบในเครื่องเดียว ใช้งานง่าย ประหยัดแรง ประหยัดเวลา คุ้มค่าทุกเม็ดข้าว ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่อย่างแท้จริง สนใจติดต่อทีมงานได้เลยค่ะ